ในช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา นายแสงลีลารัศมี กรรมการผู้จัดการบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัด ได้นำคณะและชาวบ้าน ร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี สร้างวิหารทรงไทยรวมใจภักดิ์รักพ่อหลวง ที่วัดหนองปลิง ตำบลดอนแสลบ อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช โดยภายในงานยังมีการจัดแสดงคอนเสิร์ตสุดพิเศษ ที่ชุมชนชาวบ้านวัดหนองปลิงตั้งใจจัดขึ้น เพื่อส่งมอบความสุขและเสียงหัวเราะให้แก่คณะนักบุญ ที่ยกขบวนมาไกลทั้งจากกรุงเทพและต่างจังหวัด นอกจากนี้ยังมีโรงทานที่ชาวบ้านเตรียมอาหารมาเพื่อแจกจ่ายแขกในงาน โดยบรรยากาศก็เต็มไปด้วยพลังและแรงศรัทธาของชาวพุทธที่มีต่อพุทธศาสนา เรียกได้ว่าทั้งอิ่มบุญ อิ่มท้อง อิ่มอกอิ่มใจไปตามๆกันค่ะ